สายกานต์ พากวน Channel กันอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire ในโหมด rank กัน เพราะเราจะไม่ไต่ rank เรา rank น้อยมากเลย เราแค่จะเล่นแค่ตาเดียวเองนะ เราเล่นแค่ตาเดียวย้ำตาเดียวเด้อ คลิปนี้ก็สั้นหน่อยนึง
ครับ
เราก็จะลงที่ตรงนี้เด้อ เราจะถึงไหมนะ
เขายังไม่ได้เรียนอันนี้ อันนี้ยังไม่ตัวเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราน่าจะถึงไม่ใช่ เราน่าจะไม่ตายไว้นะ อย่าตายไว้ก็แล้วกัน ไก่น้องลิ้นแน่น้องลิ้น ดึมดึม ดึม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 เฮ้ย เราก็ต้องห้ามเจอคนน่ะไม่งั้นเราก็ตาย เราก็ต้องแบบ นี้หน่อย ไม่ใช่เราต้องแอบแอบหน่อยมันเราไม่ห่วงคิวเราห่วงแรง เราก็จะใกล้ขึ้นโปรแล้ว จักหน่อยอีกจักหน่อยอีกจักหน่อย เด้อ ก้าวลงไปข้างล่างวะกลัวคน ลงไปก็ได้วะ นั่นไงเจอคนแล้วค่ะเห็นไหมเห็นไหม คนน่ะนะเห็นคนไหม เจอคนแล้ว ยิงมันเลย เฮ้ยไม่โดนนั่นนั่นนั่น
เลือกเกิดเติมดอกเรียนแห่
นั่นไงมันอยู่นั่น
เรียนหอดหมอกันเลยตั้งเติม เติมหลายคนแถวนี้จะทิ้ง
โอ้ ยิงไม่โดนสักทีเลย เฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างหลังด้วย
หอดหมอกันเลยตั้งเติม
ฮะลัดคิวมัน เดี๋ยว มันมีอีกตัวนึงอยู่ข้างหลังเรานะ กลัวมันมาว่ะ เสียวมากเลย มันจะมาไหมวะ ไปดีกว่าปืน ไม่ตายนะทุกคนไม่ตายไม่ตายไม่ต้องตาย มีกำลังใจ เสียวมากเลยทุกคน เห็นไหม ว่าเดี๋ยวก็เจอคนแล้ว คือมันไม่มีปืนนะ มันอยู่ไหนวะ นี่แถวนี้เลยนั่นไงเห็นละเห็นละเห็นละ เห็นมันไหมเห็นไหมทุกคน เราตามมันไป มันมีแต่บอทหรือเปล่าวะ มีแต่บอทแน่ๆเลย ขอร้องค่ะอย่าเพิ่งแหลกค่ะอย่ารำคาญมันก็ตายทุกคน เรายังรอด เพราะเรากดเข้าไปแอปอะไรก็ไม่รู้เห็นไหม มันอะไรเป็นอย่างนั้นเห็นไหมบอกแล้วมีแต่บอทเห็นไหมเราเลยไม่ตาย บอทล้วนๆเข้าใจ บอทล้วนๆคำว่าบอทล้วนๆเนอะ มันล้วนๆ ตัดนั่นแหละไม่ไปใครไม่ยินหรอรู้ไหมมันลงไม่กดออกแม่รำคาญมาก โคตรรำคาญ
โอ้ย ไม่
เหยียบหิน ก็เบลเสียง เราจะไปไหนเราว่ามันต้องมีแบบมีคนไม่ใช่บอทด้วยเห็นไหมมีแผนที่เสบียง เห็นไหมเนี่ยเหลือ5คน ถ้าเรามัวแต่หลุดนี่นั่นเลย อันนี้มีศพมีศพ มีแค่ปืน ที่เก็บจากความร้อน คน เราจะไปไหนดี เหลือ5คนเอ้ย เราจะไปไหนดี มันไม่มีคนเลย เหลือแค่5คน 4คนต่างหากล่ะอีหนู ไม่ตรงนั้นมีศพอีก เฮ้ยกระสุนร้อยร้อยร้อย เจอคนเจอคนว่ะ เฮ้ยตัวนี้แม่นโหดว่ะ ว้า พอแล้วตายสู้ล้านเปอร์เซ็นต์ ขึ้นกูแน่นอน เห็นไหมขึ้นโกแล้วได้อีเสื้อนี่มา บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย